สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งงานหนึ่งคลิปนะฮะ คันนี้มาด้วยอาการ น้ำดัน นะ น้ำดันความร้อนขึ้นนะฮะแล้วก็น้ำมันรั่วซึม อรอบเครื่องยนต์ นะทุกจุดเลยนะ แต่คันนี้เราทำเสร็จแล้วนะเราจะพาท่านไปดูว่าคันนี้เป็นที่อะไรมั่งนะไปดูในคลิปครับผม คันนี้นะลูกค้านะ ได้นำรถเนี่ยไปเข้าตามอู่ หรือว่าศูนย์บริการนะแห่งหนึ่งนะ ได้เปลี่ยน หม้อน้ำมาแล้วนะแล้วก็วาล์วน้ำนะ แต่ว่ายังไม่จบ นะสภาพคันนี้ คือมีทั้งน้ำมันรั่วซึม ตามจุดต่างๆนะ นะคันนี้ดูนะว่าเราได้เปลี่ยนและทำอะไรไปมั่งนะใน เครื่องรถยนต์คันนี้นะ สี่ เจ เค หนึ่ง คันนี้นะนี่เป็นชิ้นส่วนอะไรที่เราเปลี่ยนออกไปนะครับ จะมีประเก็น เครื่องประเก็นหน้า รางโซ่อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ที่เราเปลี่ยนออกไปนะ ก็คือคันนี้ฝาสูบโก่งด้วยนะฮะแล้วก็ท่อน้ำ ทุกจุดเลยนะฮะ ประเก็นหน้าประเก็นเครื่องนะครับ รางโซ่นะฮะ ทุกอย่างนะแม้แต่แหวนลูกสูบนะ แหวนลูกสูบ นะครับ ยางฝาวาล์วนะครับนี่คือชิ้นส่วนอะไหล่ที่อยู่ในรถคันนี้นะฮะ อ่า ทีนี้เราไปดูในคลิปว่าเราทำอะไรไปมั่งนะครับ ท่านใดที่ชอบคลิปนะที่เราทำออกมานะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะครับ เสื้อสูบ D-Max คันนี้นะ ลูกค้าไม่มีงบ ที่จะทำต่อนะครับ อ่าเราก็ ลูกเอ่อลูกสูบเนี่ยแหวนมันตายนะ เราก็จะทำการเปลี่ยนแหวนให้นะเปลี่ยนแหวน อ่าเป็นแหวนพวกน้ำมันนะแหวนลูกสูบให้ใหม่นะครับ อ่าคือคันนี้ลูกค้างบน้อยนะจะซ่อมจริงๆใช้เงินเยอะนะครับ โหฮอนใหม่เนี่ยใช้เงินเยอะนะเราก็ คันนี้มันมีน้ำมันมันพุ่งขึ้นก้านไม้วัดด้วยนะฮะ ก็วิธีแก้ไขของเราก็คือเปลี่ยนแหวนลูกสูบนะฮะ เปลี่ยนแหวนลูกสูบ อ่าแล้วก็ ใส่หน้า อ่า ใส่หน้า ฝาสูบใหม่นะตรงนี้เราก็จะทำการปรับหน้าเสื้อสูบให้ใหม่นะโดยใช้ แบบบ้านๆเรานะคือใช้หินเพชรเรานี่แหละนะแบบบ้านๆแต่ใช้ได้ผลจริงนะครับ dmax สี่ jk หนึ่ง คันนี้อาการนี่สาหัสมากนะฮะอ่าแต่ว่าลูกค้างบน้อยเหลือเกินนะที่เรา ดูแลให้ได้ก็คือ ซ่อมตามอาการเป็นบางจุดไปนะครับ แต่ที่อาการที่รั่วมาก็เราก็จะจัดการซ่อมให้หมดแหละนะ แล้วก็ฝาโกงน้ำดันนะคันนี้นะครับ ที่เราตรวจสอบเจอสาเหตุเกิดจาก ตาน้ำ ในฝาสูบนะผุ เราจะทำการเปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วก็ ท่อน้ำ ตรงฝาสูบตรงนี้นะ เดี๋ยวให้ลงกลึงจัดการให้นะกับวิธีการแก้ไขความร้อนขึ้นนะแล้วก็ หน้าฝาสูบก็ใสใหม่ครับผม เอาตอนนี้มาดูสภาพ แหวนนะหลังจากที่เราถอดออกมา เห็นไหม เห็นไหมครับเอาไขควงงัดดูนะแหวนแค่นี้ ติดนะแล้วก็หักคาร่อง ลูกสูบเลยนะ ต้องค่อยๆพยายามมาออกนะ อันนี้เกิดจากความร้อนนะคันนี้ฝาสูบโก่งมานะครับ อ่าอันนี้ฝาสูบนะเราใส่หน้าใหม่นะครับ แล้วก็ตีตาน้ำใหม่ด้านในฝาสูบนะฮะ วาล์วก็เปลี่ยนซีลวาล์วใหม่บดวาล์วใหม่ทำเรียบร้อยแล้วนะฮะพร้อมประกอบครับ สำหรับ ไอ้ปลอกสูบนะ ทำความสะอาดนะแล้วก็เปลี่ยนแหวนใหม่ เข้าไปแล้วนะ อันนี้ซ่อมตามงบนะจริงๆมันถ้าจะให้จบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ต้อง ตีปลอกใหม่นะปลอกตรงนี้นะปลอกลูกสูบเนี่ย ตัวนี้เราไม่ได้ตีใหม่ฮะแจ้งลูกค้าก่อนแล้วลูกค้า กำลังไม่พอนะครับ แจ้งลูกค้าแล้วลูกค้าบอกว่าทำตามงบไปนะครับเดี๋ยวเราก็จัดให้นะ แต่ใช้ได้ชัวร์นะครับ ก่อนจะยกฝาสูบอย่าลืมประเก็นตัวเล็กนะด้านหน้าตัวนี้นะฮะ ประเก็น น้ำมันเครื่องนะ ตรงรางโซ่ด้านบนเนี่ยอย่าลืมนะครับ ก็ทากาวนะส่วนประเก็น ประเก็นของเราก็ใช้สแลกทานะครับ ได้ยังครับต่อไปก็เราก็จะยกลงเลยนะครับ ฝาสูบทำใหม่เสร็จเรียบร้อยนะฮะเตรียมยกลงฮะ ลงแล้วเราก็จะใส่น็อตขัน ตามแรงขันค่าของมันนะฮะว่า เท่าไหร่นะหาค่าขันแล้วก็ ขันให้แน่นนะครับ ขันน็อตฝาสูบครับ เสียงลั่นเสียงลั่นแปลว่าพอแล้วนะครับ อ่า ขันน็อตฝาสูบเราก็ขันเป็นวง เหมือนก้นหอยนะขันจากด้านในออกด้านนอกนะครับ มาดู สาเหตุคันนี้หลักๆเลยนะน้ำดันนะ ก็คือท่อ ท่อน้ำเข้าเครื่องผุหมดแล้วนะรั่วนะ แล้วก็ลูกค้าไม่ยอมตรวจเช็คดูแลนะสะสมนะทำให้ฝาสูบโก่งในที่สุดนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะตรงนี้นะท่อน้ำออยนะ ตอนนี้เราก็ทำการเปลี่ยนใหม่ให้ใหม่นะ เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะฮะเพราะว่าผุแล้วนะฮะ เดี๋ยวประกอบไปเกิดปัญหาอีกนะทำการแก้ไขใหม่ให้เลยนะครับ สำหรับวาล์วก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะประกอบ ซีลหลังซีลคอหลังฮะ ตัวตัวนี้เป็นซีลสลิปนะครับ ต้องใช้เครื่องมือพิเศษตัดเข้าไปฮะ แนะนำเป็นซีลสลิปเป็นปลอกเหล็กดีกว่านะ ใช้ได้นานกว่านะ ทนกว่าอึดกว่านะครับ ไม่รั่วบ่อยเหมือนซีลสักหลาดทั่วไปเรานะครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup, da, da, da. Dup, dup, da, di, da, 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 da. Da, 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 da. Da, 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 da. Da, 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 na, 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 na. Na, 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 na. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, alright, alright.
Alright, alright, right. Okay,
ฮะครับ ทีนี้เราจะมาบอก mark กันมาดู mark เครื่องของ สี่ เจ เค หนึ่ง คันนี้นะว่ามีตรงไหนมั่งนะมาดูที่ ราวลิ้นด้านบนก่อนนะครับ นะ ฝั่ง ไอดีไอเสียนะฮะ เราจะมาบอกกันนะฮะดู mark โซ่ข้างบนจะมีจุดอยู่นะ หนึ่งจุดแล้วก็โซ่ก็จะเป็นสีดำนะครับ ทีนี้ มาดู mark ราวลิ้นนะลักราวลิ้นจะซ่อนอยู่ข้างในต้องส่องเข้าไปนะถึงจะเห็นนะครับ ต้องส่องเข้าไปนะถึงจะเห็นนะ ดู mark ราวลิ้นตรงนี้นะครับ เนี่ยสังเกตนะมองอย่างนี้จะไม่เห็นนะ เราจะนำกล้องนะส่องเข้าไปจะเห็นจุดอยู่ใช่ไหม ด้านในนะจุด เนี่ยตรง นะฮะ ฝั่งขวา ตรงนะครับ จะมีจุดให้เราสังเกตอยู่นะ มันจะเป็นหนึ่งจุดกับสองจุดนะเวลา มันจะคล่อมกันอยู่นะ อ่าอันนี้คือ mark อ่าเพลาราวลิ้นด้านบนนะครับ ทีนี้ เราจะมาดู mark อ่า ปั๊มนะ mark ปั๊มโซ่เห็นไหมครับ สีเหลืองตรง จะมีหนึ่งจุดนะ อันนี้เป็นปั๊มดีเซลนะฮะ ตรง mark โซ่ทีนี้มันจะมีเพลานะครับ เพลาลอยหรือเพลา balance นะฮะ ระหว่าง mark ลูกสูบนะหรือ mark ข้อเหวี่ยงด้านล่างนะฮะ สังเกตนะฮะมันจะมีจุดบอกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราทำกล้อง นะฮะเข้ามาใกล้ๆนะฮะ นี่นะอันนี้เป็น mark ข้อเหวี่ยงนะ จะมีสองจุดนะฮะ สังเกตดีแล้วก็เพลาเพลาลอยนะ เฟืองลอยตัวนี้นะ ก็จะมีหนึ่งจุดอ่าก็จะคล่อมกันอยู่นะฮะ แล้วก็ฝั่งปั๊ม นะฮะ เหมือนกันนะมีสองจุดนะครับ มีสองจุดเหมือนกันนะฮะให้สังเกตดีๆนะครับผม เราประกอบกลับเหมือนเดิมก็สตาร์ทติดนะฮะไม่มีอะไรนะเครื่องยนต์ยุ่งยากครับ ประกอบใกล้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะยกขึ้นแล้วครับ
อันนี้ขึ้นเทิงวะครับ
กินข้าวให้ใครกินข้าวหน่อย
ของพี่ต้องถอยหลังนะ
ต่อไปก็จะใส่น็อตแท่นเครื่องแล้วนะครับ อ่านี่เดี๋ยวเราก็จะประกอบรอบนอกนะ ภายนอกเครื่องยนต์นะครับ ประกอบเสร็จก็จะมาฟังเสียงกันนะครับผม อ่าปิดฝาด้วย เติมน้ำมันเครื่องเสร็จก็ จะเติมน้ำยาหม้อน้ำนะพอเติมยาหม้อน้ำเสร็จแล้วก็จะใส่แบตเตอรี่นะครับผม เอาคันนี้เราประกอบพร้อม สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับ เอาลองดู เอาไหมครับ อันนี้สตาร์ทลากยาวหน่อยเพราะว่าเรารื้อทั้งระบบนะครับ น้ำมันก็จะมาช้านิดนึงนะครับ ไปยาวไป เอาขึ้นมาแล้วครับ จะมีเสียงเคกนะในช่วงแรกๆเพราะว่าน้ำมันยังเดินมาไม่ทันนะครับ สังเกตนะว่าเสียงเครื่องเงียบลงนะครับ อ่าเสียงเครื่องเงียบลงแล้วนะ เพราะเราประกอบใหม่นะครับ ทีนี้ สตาร์ทติดขึ้นมาแล้วคันนี้เราก็จะ run เครื่องทิ้งไว้ก่อน อ่าสักครึ่งชั่วโมงนะฮะแล้วผมจะนำรถคันนี้ออกไปวิ่งทดสอบดูว่า ความร้อนจะขึ้นมาไหมนะครับ